ว่าไงก๊อฟ ฮัลโหล
ครับลุง
ว่าไงว่าไง
ไม่ ผม ผม ผมกลัวว่าผม วัน ที่เจ็ดผมจะไม่ได้อยู่ผมก็เลยมาหาลุง
ไม่อยู่ไปไหนอะ
ผม น่าจะพัก วันที่เจ็ด
พักพักไหนอะ
เพราะว่ามัน ผม น่าจะไป ไป ทำบุญวันเกิด
อ๋อโอเคโอเคสามวันเกิดครับ
ครับผม
เราไปทำบุญวันเกิดไม่อยู่ไม่อยู่หมายถึงไม่ไม่ได้เล่นหรอ
ใช่ครับใช่ใช่
อ่าอ่าโอเคโอเค
ผมก็เลยมามา มาหาลุง
อ๋อ พักผ่อนพักผ่อนเยอะๆพักผ่อนเยอะ
ครับ ลุง
ๆครับ
วันนี้ลุงว่างไหมล่ะ
ต้องไปอยู่กับไอ้แจ็คก็ดิ
โอ้
ทำไมอ่ะ
ผม
ไม่เดี๋ยวเอารถสี่ไปด้วยกันก็ได้เดี๋ยวเอารถสี่ไปดิ ไม่เดี๋ยวเอารถสี่ไป
ผมมี ผมมีแต่
ใครก๊อฟเหรอ
กระบะ
ก๊อฟสวัสดีครับ
ไปไปเดี๋ยวมีอยู่มั้งรถสี่
มันดีครับ
เฮ้ยใครมีรถสี่มาให้กูหน่อยดิ ใครมีรถสี่
พี่
สวัสดีครับ
บ้างอ่ะ
เต้า
ลุง
เนี่ยรถสี่ รถใครเนี่ยเปิดประตูให้หน่อยดิ ไม่มีนี่หว่ารถมาโคเอ้ยมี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 รถม็อก
รถไข่รถไอจีมั้ง
มีอยู่มีอยู่ ใครจำยัมมี่ได้ไหมครับ มีใครจำยัมมี่ได้ไหม น้องเสียแล้วนะครับ
รถอะไรอ่ะ
ปะ
ทำไมสวยจังวะ
รถม็อก
รถสี่ที่แรงๆอ่ะนะ
เออ
ลุงซื้อมาเหรอ
ไม่ได้ซื้ออายุเป็ดเอามาให้ใช้
รถบัสลุง
แรงจัดคันนั้นอ่ะ
โทษครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ มีน้องมาบอกอีกทีหนึ่ง ได้ลองขึ้นรถกูดีบักปะ
แบบวิ่งสองห้าที่เขามีกันอะอย่าง
แล้วก็ขับออกไปอ่ะ อ๋อ
รถบักก่อนกูต้องรีตอมอปะเนี่ย ขึ้นมาดิ ปัญหารถบักนี่มันแก้ไม่ได้มากเลยเนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ย เป็นเพราะอะไรวะรถมันบักอะ เซิร์ฟอื่นก็เป็นเหรอ
นายจ๋า มีถั่วมาขายให้นายจ๋าแม่ตามกลับบ้านแล้วนั่นนาย เฮ้ยเฮ้ยเดินอยู่ในเกมใส่กูเดินขายถั่วโอ้ยโดนแม่ตีหัวยังไม่หายปวดเลยวันนี้คอแห้งแดก
ใครบอกซิปหน่อยคืออย่างนี้ครับไม่ไม่ต้องไม่ต้องอยากรู้หรอกว่าว่าเป็นอะไรอ่ะหมายถึง แค่น้องไม่ได้ไปไหนแค่ย้ายมาอยู่ในหัวใจ เฉยๆแค่นั้นเองครับไม่ต้องไม่ต้องอยากรู้หรอก น้องเสียไปนานแล้วน้องไปเสียเสียไปนานแล้วครับ ไม่ต้องอยากรู้หรอกไม่ต้องมาแบบซิปหน่อยหรอกไม่ต้องมากระซิบหน่อยบอกทีกระซิบหน่อย น้องไปสบายแล้วครับ
กูคุยกับเพื่อนเปาอยู่
ก็ไปอ่าน
บอกไม่อยากรู้แต่มาพูดกับคนดูคือคือผมแค่บอกคนดูเฉยๆไง คนคนที่เสียไปแล้วจริงๆไว้คือคน คนที่ลืมทั้งหมดไว้ คือคนลืมคนลืมอ่ะคนที่เสียจริงๆเลยคือคนลืม
เสื้ออำนวยแล้วเหรอ น่าไปลุงมารับแล้ว
ขึ้นมาขึ้นมา
เออ
แจ้งให้ทราบเฉยๆครับ
อ่ะขึ้นได้
แล้วพี่แจ็คอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ดีจีดีจี
อ๋อ ว้าว อันนี้ผม เปิดลำ เออตัวได้ไหมลุง
อย่าเลยเปิดเปิดแบบกดเอา
โอเคครับลุง
เดี๋ยวมันรบกวนคนอื่นเขาว่าเสียงเราสะท้อนไง
โอเคครับ
ต้องหาไปไหนวะดีจี อ๋อ เลย
ครับพี่ แล้วก็เปิดตู้ไม่ได้
เท่ไหมครับเท่ไหม
รถโคตรแรง
ได้ครับ
หนีแล้วลุงวันนี้มันไม่อยู่อ่ะ
ใช่เหรอไม่อยู่สักคนเลยเหรอ
งั้นพรุ่งนี้ผมมา ไม่อยู่แล้วครับไม่อยู่เลย
ได้ครับ ครับพี่
ไม่เจอเลยครับให้น้องน้องมันขายยากันอยู่
ควรครับย่างเนื้อ
ไปเดี๋ยวปะขับรถเล่นกันดีกว่า
เท่าไหร่นะพี่
เลเกอร์หาเพชรเหรอลุง
เอาเฮียจุกมาเด เฮียจุกอยู่ไหนอะ
เฮียกุก
ไอเฮียจุก
ไอโจจุกกลับมาบ้านดิไอจุกกลับมาบ้านดิ
ได้กันนะพี่
กระปอกระปอ อุ้ยไม่รู้มันดีจังอะลุง โคตรคล่องโคตรคล่องตัว อะแล้วเขาไม่ขึ้นเหรอครับไปแล้วเนี่ย
ก๊อฟ
อ๋อ อ่ะส
สวัสดีครับ
วั สดีครับคุณก๊อฟ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็มาอยู่กับคุณแจ็คนะครับคุณก๊อฟ
<laughs>
ไปไหนมาครับเนี่ยคุณก๊อฟ
ไปอยู่กับลุง ลุงศิลา ครับผม
เอ้ย ดูบุพเพยังครับดูบุพเพ
วันที่เจ็ดวัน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 ที่เจ็ดวันเกิดวันเกิดกอล์ฟมัน
เหรอ
ไป หา
ไปเที่ยวไหนอ่ะไปเที่ยวไหนอ่ะ
ไปมาเยี่ยจุก
ผมไม่ได้ไปเที่ยวครับผม
ครับเนี่ย เอาของกันนะให้มันก่อน
ไปทำบุญใช่ไหมไปทำบุญ
นะมาก่อน
ใช่ใช่ใช่
ทำบุญ วัดเหรอที่วัดเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อไหว้พระอะไรประมาณเนี้ยเนาะ
ครับผม
พลทหารก๊อฟ
สิบเดือนละฮาบ
นับหนึ่งสองสามเร็ว
หนึ่ง
นับเร็วๆนับเร็ว
สองสาม
อย่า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 ปล่อยปลานะน้อง
ๆนี่ ใช่ปล่อยปลาก็โดนตกมากินอยู่ดีอ่ะ
อ่า
ใช่
ฮ่า
รู้จัก เรารู้จักปลาวนหรือเปล่าปลาวนอ่ะปลาวนอ่ะ
เออรู้จักแต่ไซ
เขา เขาปล่อยเขาปล่อยปลา
ถ้าเรายิ่งถ้าถ้าถ้าเรายิ่งปล่อยเรายิ่งสนับสนุน
ไปถึงสนับสนุนปลานะไม่ใช่สนับสนุนคนพ่อค้าแม่ค้านะ
อ๋อ
ไม่ใช่ สนับสนุนให้เขาทำผิดอีกไง ทำบาปเงี้ย
ไม่ไม่ผมไป ไปฟัง เทศน์เฉยๆลุง
ฟังอะไรนะ
ฟัง
ฟังเทศน์ฟังเทศน์ฟัง
วิทยุ
ใช่ใช่
เทศน์มึงจะฟังน้ำ
เขา
ใช่
เยี่ยอะไรวิทยุ
เขาเขาบอกฟังวิทยุลุงเมื่อกี้อะ
ฟังเทศน์ไอ้ก๊อฟบอกฟัง
กูได้อ่ะเออ
ฟัง
เทศน์
กูได้ยินกูได้ยินเทศนะฟังเทศนะ
เทศน์ฟังเทศน์
กูได้ยินฟังเทศน์
ใช่เหรอ
เออฟังเทศ
เออ
ผมนึกว่าเขาไม่เป็นหน่วยเนี่ย นึกว่าเป็นคนนึกว่านึกว่าก๊อฟเป็นคนดึงแหอะ แบบฟังวอแล้วดึงแหอะ
ไอ้เหี้ยอะไรสัส
อ่าเอาก๊อฟก๊อฟก๊อฟดึงแหหน่อยอ่าก๊อฟก็ดึง
ดึงเอาปลาไปไหนอะดึง
เอาปลามาลงบ่อเอ้ยเอาปลามาลงกระถังไง
ไอ้สัส
ได้เหรอก็ก็เป็นประมงเหรอ
เอาเล่น อะไรวะ
ก็เป็นประมงเหรอ
เฮ้ยมึง มึงมึงไปดูบ้านโอเคหน่อยดิบอลไปดูอยู่อยากรู้อยู่ปะ
ได้ได้
มันหนีแล้วมันหนีแล้วมันหนีแล้วครับไม่เจอเลย
เดี๋ยวไปเจอเอายาเอายาพวกไอดีจีมาขายกันดีกว่า
ได้ได้เดี๋ยวผมขับคันนี้เลยสี่สี่ประตูโหนิ่ม
เอาคันนี้แหละเออ แรง แรงจัด
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยวันที่กูไปดูวันก่อนคนดูต้องสองพันสองพันสามเลยนะไอ้ก๊อฟ คนดูเยอะเนี่ย
อ๋ออ๋อ ไม่มีเลยลุง
ใช่หรอกูไปดูวันก่อนนะไม่ไม่ใช่นี่หว่า
ๆอ่า
ไม่ได้ผิดผิดวัน
เมื่อเมื่อวานหรือเปล่าลุง
ไม่รู้ว่าวันไหนจำไม่ได้เลย ลืม
เมื่อวานนี้มี มีคนส่งมาให้ลุง
อ๋อเลทคนดูไปให้
ใช่ครับ
เสียงเขาเป็นไรเสียงเขาก็เป็นเสียงสิจะให้เป็นไรอะ
รถเหมือนได้จุกซีวิกอะ แต่ว่าซีวิกเป็นซีวิกที่จูนและดีดีจัดๆอะ
เสียงก็เป็นเสียงดิมันเกาะเกาะจัดเลยนะ
ใช่ใช่ ใช่คันในที่มาโคขับไปก่อนปะไอ้คันขาวดำปะ
เออคันนี้แหละ
ใช่ใช่ โคตรแรงไง
แล้วใครก็ไปสรรหาใส่ลายนี่แหละ
เอามึงด่าลุงไหมอะ
ไม่ใช่กู
ไม่ใช่ลุงไม่ได้ใส่อายุเป็ดมันใส่
ไอยูเป็ด กูไม่แต่ง
กู
มึง
รถแบบนี้หรอกนะจก
ว่ากูเออกูกูว่ายังไงลุงก็ไม่ใส่ลายนี้แน่นอนอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้ยมันไปไหนกันนะไปขายยาดีกว่าไปแจ็คไป หาเงินแดงกันดีกว่า
ได้ได้
เมื่อกี้บ้านใครก็ลุง
บ้านจุกอยู่แถวสามโคกอะบ้านจุก
ใช่ แยกสามโคกอ่ะเลี้ยวซ้ายอ่ะถึงแป๊บเดียวเองสามโคกอ่ะแยกร้อยศพเลี้ยวมาหน่อยอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยว่างๆเราไปหากอล์ฟกันดีกว่าว่ะแจ็ค
อ่า
เราจะไปกันต้องนานแต่เราไม่ได้มีเวลาไปเลยเนี่ย
ยังพอรักมา กับ
ที่ไหนนะกอล์ฟ
การจริง
อยาก
ยโสธร
ยะโสเชียแม่งโคตรไกลเลยสัตว์
เจอ
แต่ผมเดินไปนะลุงวันเดี๋ยวผมเดินล่วงหน้าไปครึ่งเดือน
อ่าได้เดี๋ยวกูตามไปขับรถตามไปนะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวผมเดินไปล่วงหน้า
เจ็ดร้อยกิโลยโสธรเจ็ดร้อยกิโลแปดร้อยแปดร้อย
ไอ้จุกไปมาไงลุง ยโสอะ
เมืองท่องเที่ยวมีอะไรบ้างกอล์ฟยโสอ่ะ รู้ปะ
น่ามีพวกไดโนเสาร์อะไรเงี้ยลุงไดโนเสาร์
ไม่ ไม่ค่อยรู้
ไดโนเสาร์เหรอ
ซีเล็กอะ
ลูกปั้นอ่ะลูกปั้นไดโนเสาร์อ่ะ
ไม่ไม่
ไม่ไดโนเสาร์เดินกันเต็มเมืองเลย ตัวเมืองอะไปดูดิ
อืมพวกทีลงทีเล็กอ่ะเดินอ่ะย่ำอ่ะ
แล้วมีช้างช้างสะบัดงาอยู่
ได้
ไม่เคยนะกูไปยโสกูไม่เคยเจอนะช้างอ่ะ
ไดโนเสาร์มัน
ไม่ใช่แล้วไอ้สัตว์
ยโสมีอะไรน่ากินปะ
มัน
ไก่ย่างห้าดาวปะ
เด็กโตมี
โอเค
มีข้าวหลาม
เค เอฟ ซี อะนะของขึ้นของยโสเหรอ เค เอฟ ซี
ไม่ใช่
อ๋อยโสไอ้นี่ป้าพญานาคปะ ใช่ปะ
พญายมลุงพญายม
ไม่
ไม่
ที่
อม
ไม่ใช่ดิ
บ้องไฟ
ธรณีอ่ะ
พยาบาลพยาเอ้ยเอ้ย
พญานาคอ่ะ
ไม่
ไอ้นี่ยมทูตยมทูต
ลุง พ พยาคางคก
พญาคางคก
ใช่
พญาคางคกคืออะไรอ่ะ
จิระยะครับจิระยะเปล่า
อันนี้
จิระยะเหรอ
อันนี้ผม
เนี่ย
มีนี่ด้วยลุงมีตระกูลแสงกุศาอยู่ที่ยโสธรด้วยลุงไปดูไหม
อ๋อ อ๋อบึงมันไม่ มันมีมันคือบึงใช่ป่ะถ้าพญาคางคกมันน่าจะมีบึงไอเนี้ยบึงที่จิระยะกันเราตัวไปฝึกวิชากันอ่ะ
ใช่ แล้วมันมีจิระยะโผล่ขึ้นมา
จุดความรถได้จุดความรถได้จุดความรถ
งานขาว ฮะ งานขาวถ้าไอ้ยงานดำทำอะไรขายยาเหรอ อ๋อ
โซให้พี่แล้วเหรอ
ทั้งคู่พี่
ครับไป
ขอยาหน่อยครับ
ดูครับ ลงเลขอะไรครับลงเลขอะไร
เลขหนึ่งสาม
เยี่ยจุกมาเร็วกูมียามาแล้วกูยาให้แล้ว
หนึ่งสามสองหนึ่ง
สองเก้าหนึ่งเอาสี่ครับ
หนึ่งสามสองหนึ่ง ไอ้ก๊อฟขึ้นมาก๊อฟ
มาคนไม่ชอบทำอะไรก็ไม่ได้อะไร
สองเก้าหนึ่ง
มึงหยุดร้องสักทีเถอะไอ้เหี้ยจุก
สองเก้าหนึ่ง
โอเคโอเคครับ
ครับ
อ่าไอ้เหี้ยนี่ล้อเลียนทรงผมกูนะไอ้เด็ก
เป็นกระแส
เฮ้ย
เป็น
เหี้ย
ไอ้แจ็คไอ้แจ็คจริงไหมไอ้ติมันเล่าเรื่องผีให้กูฟังตอนที่มึงไปนอนโรงแรมอ่ะ
กระแส ไอ้กลัว
ผมเจอผมเจอผีเนี่ยผีเนี่ย
อย่าอย่ากลัว
ผมเจอผีตู้ เอ ที เอ็ม อ่ะ
คือเหี้ยอะไรอ่ะ
ผีตู้ เอ ที เอ็ม
อยู่ยาวอ่ะเนี่ยใช้ควายมึงยาวอ่ะเนี่ยเยี่ยมึงก็ไปขอให้กูไปขอไอ้ควาย
ใช่เหรออะไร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 
ผีตู้ ผีตู้ เอ ที เอ็ม
อะไรวะคืออะไรอ่ะ
เดินไปสะกิดไหล่พี่ตีอ่ะเดินไปสะกิดไหล่พี่ตีอ่ะ
ไปขอตังค์ไอ้ตีเหรอ
พี่ตีเขาเดินไปไกลแล้วใช่ เดินไปสะกิดไหล่พี่ตีพี่พี่เต๋พี่เต๋ขอตั้งกลับบ้านหน่อยพี่พี่เต๋ขอตั้งกลับบ้านหน่อยพี่
โอ้ยจุก
ไม่ไอ้ควายมึงให้กูไปขอค่าทางด่วนมึงอย่าปัญญาอ่อนเนี่ยไอ้ควายมึงไม่มีตังค์สดเหี้ย
สองร้อย ผีตู้ เอ ที เอ็ม ไม่เดี๋ยวรู้กันนี้จริง นี่แล้วก็นี่ลุงไอ้เหี้ยจุกอะมันทำไอ้นี่มา อ่า
ทำอะไร
ผมผมไปเจอเออตอนผมไปรับมันอะวันสองวันแรก เจอหมู่บ้านมันอะ
อ่า
รู้ว่าผมเจออะไรบ้างอย่างแรก
โอเคโอเค
เจออะไร
อย่างแรกคือผมเจอยามใช่ป่ะ
อ่า
ยามหน้าหมู่บ้านมัน ดูรู้ว่ายามหน้าหมู่บ้านมันนั่งทำอะไร
แล้วทำไม
นั่งแคะขี้มูก
ทำไมอ่ะ
แบบแล้วแบบไม่ยอมมาเปิดประตูอ่ะผมก็นั่งรออ่ะ
เย้เย้
เหี้ยคนหลุดอ่ะ
กูไม่ได้จ้างเขาแต่มันไม่เกี่ยวอะไรกูไอ้เหี้ย
นี่อันนี้นี่ เอ้าไอ้เหี้ยดูหมู่บ้านมึงดิ
กูไม่กูไม่ซื้อก็กูไม่ได้ซื้อก็กูไม่ได้ซื้อมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกูอ่ะกูเช่าอ่ะ ไม่เป็นซีเรียสทำเหี้ยอะไรก็เช่าอ่ะ
แล้วก็
ไม่ได้ซื้อถ้ากูซื้อกูจะซีเรียสอยู่ว่ากูซื้ออ่ะ
แล้วทีเนี้ยผมมาอีกวันหนึ่งใช่ป่ะอาทิตย์อ่าไอ้วันวันที่ผมเจอวันรอบสองอ่ะเจอยามวัยรุ่น
อ่า
นี่เดินลากสายยางไปไหนไม่รู้อะ แต่ผมถึงทางแบบทางเปิดประตูไม้กั้นแล้วผมก็นั่งรอมันลากสายยางอะ
<laughs>
เพื่ออะไรอ่ะ
เขาเพิ่งลงไปรดน้ำต้นไม้มาหรือเปล่า
เขาจะ เขา เขาจะเป็นยามหรือว่าเขาจะเป็นไอ้นี่จะเป็นคนรดน้ำต้นไม้
เออ เขาดูแลดูแลสวนอ่ะ เขารักสวนอ่ะ
ไอ้ผมว่าไอ้จุกหน้าไอ้จุกไอ้จุกหน้านั่งซอยขี้มูกอะแบบควงสว่านอะลุงไอ้จุกนั่งแค่ขี้มูกเหมือนยามไปละ ไอ้จุกนั่นควงหนักเลยอะ
ไอ้เหี้ย
แป๊บนึงผมไปซื้อกล่องซ่อมก่อน
แต่ไอ้เฮียจุกไปเที่ยวไหนเคยไม่เคยควักกระเป๋าตังค์ออกมาสักบาทหนึ่ง
โอ้โหลุง
โอ้
สลึงหนึ่งเลยนะ
พูดตรงไป
ผมผมไม่มีครับลุงผมไม่มีครับ
ตรงไป
ไม่แต่ว่ามึงก็ควรพบแบบเข้าเซเว่นแต่แกก็ควรแบบจ่ายไม่ใช่ไปยืนต่อต่อแถวไอ้ตี
ถ้าผมมีผมก็อยากควักอยู่ ผมมีอะ ไม่แต่แต่แต่รอบเนี้ยแต่รอบเนี้ยผมยอมรับเลยว่าผมไม่ออกอ่ะเรื่องจริงเลยรอบเนี้ยผมไม่มีตังค์จริงครับรอบเนี้ย
มันเรื่องจริงอยู่แล้วจุกมันเรื่องจริงอยู่แล้วเวลามึงเข้าเซเว่นมึงก็ไปยืนพี่ตีครับพี่ตีแล้วก็
รอบเนี้ยรอบเนี้ย เอาละ ยืมนะบอยครับผมยืมนะบอยเข้าเซเว่นอ่ะ
แล้วก็ แล้วก็แบบแบบโยนโยนแบบหยิบขนมมาแล้วก็โยนใส่ตะกร้าไอ้ตีอ่ะไอ้เหี้ยอะไรประมาณเนี้ยไอ้สัตว์
ไปไปไปขึ้นขึ้นขึ้นครับขึ้นขึ้นขึ้น
ไม่ขออาหารเลยเด็กกูไม่มีอาหารละ หนึ่งสามหนึ่งสามสองหนึ่ง
เขามาสมัครเข้าแก๊งอ่ะ
แล้วพี่มายิงผมทำไม
มาตำรวจเรือนะครับเนี่ยตำรวจเป็นไรอ่ะ
ไม่ไม่อยากโดนจับเหรอ
เอง
อ๋อเปล่าเปล่าครับเปล่าครับบำบัด
จะเข้าแก๊งเหรอ
อ๋อ
บำบัดนิดหน่อยครับบำบัดนิดหน่อยครับพี่
เดี๋ยวน้องชายน้องชายเล็ก
ครับพี่ชายใหญ่เอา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 เฮ้ยเอาเอา
เนี่ยเออเออเออ
พี่ชนผมไหมเนี่ยผมมาตาย
เออเออดิเออเออเออดิเออเออเออดิ
พี่อย่า ไปเร็ว
เดี๋ยวมันก็โดนไปยึดเลยไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็โดนไปยึด
เอ๊ะ เออ
ไหน
ปืนหรอกไอ้
พี่อย่า
ไหนมึงบอกเป็นผบ
สัสมันเป็นตำรวจอยู่
ไงเหี้ย
ผมเป็นผบตรครับ
อ่าแล้วแล้วเออจุกเรื่องผีอ่ะมึงเล่าให้ลุงฟังก็ได้ที่พี่ติ๋วตื่นมา
เออ
ผีนะครับ กูยังไม่รู้เลยเขาเจอผีอะไรกูยังงงอยู่เลยนะกูนอนอยู่โรงแรมกูก็นอนสบายนะ
เอา เอา
กูก็นอนสบายนะไอ้เหี้ยเขาก็เจอนะ
งั้นติดต่อพี่ตีด่วนเลยเยี่ยมคนละสคริปต์ไปจุกคนละสคริปต์ละอังั้นนะ
เออกูกูกูงงมากเลยผีไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
เอา เอาที่เล่ามาไม่เหมือนกันนี่หว่า
จุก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 ไว้หน้าพี่บ้างเว้ยเพื่อน อ่ะเดี๋ยวกูโทรเช็คเขาเลย
กูก็นอนหลับสบายนะกูตื่นมากูก็นั่งกิน เค เอฟ ซี ชิลอยู่นะ
อะไรนะ
แต่หน้าหน้ารอบหน้าผมบอกเลยผมลงไปเล่นด้วยฮะพุ่งตรงเลยรอบหน้า
โอ้ยเยี่ยจุกมึงเป็นไงมึงก็ได้เป็นแบบกูอะบวกแสนอะ
โป๊กเกอร์อะ โป๊กเกอร์อะ ลงไปเล่นด้วยอะรอบหน้าเจอกันเลยอะ เจอร่างเข่าคออะ
โอ้ย อย่าขี้โม้เหอะไอ้จุกไอ้เหี้ย
ร่างยิ้มอะร่างยิ้มอะ ร่างสู้ทุกไม้อะผมบอกเลยวันอะ
โอ้
โดนผมทุกไม้อะ
เดี๋ยวกูก็ต้องมานั่งคืนตังค์อีกไอ้เหี้ย
แล้วมันอดไม่ได้อะเออลุง
เออ
ไอ้ที่นี่คือ Familie City มันคิดและดูดีอะเขาท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า เจ เค City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลุงหมาที่เขาข้างว่าตน